วันนี้นะคะเราก็จะมาอบรมของอย.น้อยนะคะ แต่เรามา แต่เรามาคนเดียวนะคะไม่มีฟิดดามาเพราะฟิดดาอยู่คนละองค์กรกัน แต่ตอนนี้เอาเกงาโต๊ะเบอร์นาเบอร์นามากแล้ว <laughs> เรามาที่ โรงเรียนเทศบาลห้านะคะเพื่อที่จะมาอบรมของอย.น้อย ก็จะไปอบรมก่อนนะคะ แต่ง่วงนอนมาก
ราชนครินทร์ขออนุญาตเรียนเชิญ นายแพทย์คัมภีร์หะยีอาลี หัวหน้ากลุ่มงานเวชกรรมสังคม โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์กล่าวรายงาน และขอเรียน
การส่งเสริมสุขภาพและการมีความรู้ด้านสุขภาพมิใช่เป็นเพียงเพื่อการพัฒนาความสาม
หลังจากที่เปิดพิธีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็ได้มารวมตัวกันเพื่อที่จะถ่ายรูปนะคะ เขาก็จะถ่ายรูปรวมเลยนะคะ เพราะหลายโรงเรียนมารวมกันนะคะ เพื่อที่จะอบรมในครั้งนี้ อบรมในครั้งนี้คืออบรมอย.น้อยนะคะ สอง สาม เราได้เบอร์สามนะเราได้กลุ่มที่สามนะคะเขานับเพื่อที่จะแบ่งกลุ่มนะคะ แล้วก็ได้กลุ่มที่สามก็เราดูเราไปทำกิจกรรมกันนะคะ
หนึ่งสองสาม
ก็จะแยกย้ายไปตามกลุ่มนะคะ แต่ก็ให้ฝากเก้าอี้ของตัวเองไว้ที่กลุ่มด้วยนะคะ แล้วก็จะฝากเก้าอี้ไปที่กลุ่มนะคะ กลุ่มสามของเราก็จะอยู่ที่มุมของตรงนู้นนะคะ แล้วก็จะเดินไปนะคะ เดินไปที่กลุ่มนะคะ เราก็ได้มาถึงกลุ่มที่สามแล้วนะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ก็นี่คือสมาชิกในกลุ่มนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังจะย้ายกลุ่มไปในกลุ่มถัดไปนะคะ แล้วก็กลุ่มนี้ก็เกี่ยวกับฟันได้แปรงสีฟันมาด้วยนะคะ ไปดูว่ากลุ่มไปดูว่ากลุ่มอื่นจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะเกี่ยวกับอะไรไปดูกันเลยค่ะ
ในตลาดของของน้ำขัง อันนี้สามารถแพร่เชื้อโรคได้ อันนี้ก็เสี่ยงต่อชีวิต อันนี้คือช่อง
กลุ่มนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอาหารนะคะว่า อาหารปลอดภัยอะไรยังไงนะคะเลือกรับประทานแล้วก็เขาก็แจกข้าวเหนียวกับน้ำเปล่าหนึ่งขวดนะคะอยู่ในกระเป๋าก็ตอนนี้เสร็จแล้วก็จะไปด่านต่อไปเอ้ยไม่ใช่ด่านสิคะจะไป ฐานต่อไปนะคะก็เดี๋ยวไปอธิบายถึงฐานต่อไป บายไปก่อนแล้วฐานนี้ตอนนี้กลุ่มสามก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะได้มารวมตัวกันอีกครั้งแล้วก็ให้พาเก้าอี้กลับไปที่เดิมนะคะกลุ่มสามก็จะเกี่ยวกับ <laughs> กลุ่มสามก็จะเกี่ยวกับห้องน้ำอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะรวมตัวแล้วก็จะมีหนึ่งคนบรรยายนะคะก็ไปรอบรรยากาศไปรอชมบรรยากาศการบรรยายนะคะ
เป็นแกนนำนักเรียนให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนของเรานะครับอ่านะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตนั่งก่อน อ่า
หนึ่งสองสามเฮ้ โอเคค่ะขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ สวัสดีค่ะ
กิจกรรมก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไปรับอาหารเที่ยงแล้วก็กลับโรงเรียนกันนะคะอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วเจอแล้วเจอกันที่ใหม่นะคะลากันไปก่อนนะคะบาย มีการแจกอาหารเที่ยงด้วยนะคะมีน้ำแล้วก็มีโดนัทแล้วก็มีข้าวนะคะ